Em ơi hay ơi. เออดังเคยดังกยาเด้อดังดุงตังวีลเนาะ
เอายังสิกลับขึ้นนี่ได้นี่ได้
ฮะ
ยังสิกลับขึ้นได้กลับขึ้นได้นี่นี่ ได้แล้วโอ้
โอ้บัดบัดเพิ่นต่ำเยอะเฮเนาะ
มันเยอะ
เขาเจ้าต่ำมันเนียนเลย
เอาทักทายสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะ กาพาทุกคนมาเที่ยวชนบทคือเก่าทุกคนกามื้อนี้มามาอยู่ที่บ้านป่อนะบ้านป่อนี่ก็เป็นบ้านหนึ่งที่ขึ้นกับจุดชุมทางอะไรเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต กามื้อนี้ก็เป็น งานฮีตของประเพณีเป็นงานบุญของชนเผ่าตะโอ้ยนะทุกคน นี่แหละอยู่ทางหลังนี่แหละ เป็นงานละปื้บ ภาษาอ่าลาวเฮาก็จะแม่นบุญแจกนะทุกคนเฮ็ดบุญนำ ผู้ตาย ก็ต้องขออนุญาตวิดีโอนี้ก็บ่มี จุดประสงค์อื่นแอบแฝงทุกคนก็มีแต่ อยาก ถ่ายทอด ให้ทุกคนได้เบิ่งถึงฮีตของประเพณีวัฒนธรรมของคนชนเผ่าตะโอ้ย ว่าเพิ่นเฮ็ดอะไร ฮีตของประเพณีของเพิ่นเวลามีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเพิ่นเฮ็ดอะไรนะทุกคนนะกาไปติดตามกันเลย กำลังเริ่มงาน
เอาเด้อเก็บเด้อเก็บเด้อใส่นมเอาเด้อ
แต่ว่า
ตอนนี้ตะบาเคยตรังเคยตรังกยาตรังอีตรังโกนเด้อกุดปอดาวายเด้อ
นี่ทางพูดแล้วทุกคน ชาวบ้านพวกกำลังเกมอยู่ อยู่ในงานนี่ก็จะมีหลายคนมา ช่วยเหลือกัน ทางนี้นี่จะเป็นเวียกของผู้หญิงได้ทางนี้ได้ ผู้ชายผู้สาวก็จะมาอยู่นี่แหละหน้าที่ของผู้หญิงก็ แต่งอยู่คั่วกิน <laughs> เฮ็ดเฮ็ดยังกันนั่นนะคั่วมะเพ็ด โอ้ อืมคั่วมะเพ็ด นี่ดี โอ้โห สมัครหลายเทิบเพิ่นก็ใช้ใบไม้เนาะอันนี้เนาะใช้ใบตองนี่เพื่อ กันสมัคร เฮ็ดหยังตัวน่ะต้มน้ำเฮ็ดหยังนั่นน่ะ บ่ ต้มน้ำเฮ็ดหยัง ต้มให้ยังน้ำนั่นน่ะ
มันจะลวกหมู
ฮะ
ลวกหมู
โอ้ เฮ็ดอันนั้นลวกหมูนะทุกคน เรื่องนี้ของผู้หญิงนี่บรรดาสาวๆในมื้อแรงก็จะยินเล่าแล้วนี่นะทุกคนนะ โอ้พูดแล้วพูดบ่อนงานพูดแล้ว นี่ทางนี้ก็จะมาเข้า ใช่ มาเข้าวันไหน มาเข้านะวันไหน ภาษาบรูวันไหน เติม
เติม
เติมเข้า เออ
บ่แม่นเติมตะกาวเนาะเติมข้าวเนาะ
เติมมาเชอะเออ
เติมเชาะอ๋อเชาะอะไรคือข้าวสาร
เขาจะมาเข้านี้ มาใช้ใช้บัดนี้นะเรือได้ใช้กันชามได้ อืมอันนี้บรรดาแม่ครัวเลยเนาะ <laughs> ยังไงสิไปตำบ่บัดนี้ ตำอยู่ใช้
ตำ
โคกอยู่ใช้ โอ้
กระมูน
โมนได้ กระมวลกับผู้ชาวนั่นแล้วคือกันนั่นแล้ว
อืม ไปเบิ่งเขาตำแจ้วนะทุกคน โอ้ตำที่โคกง่ายเลยปังปัง <laughs> เสียงบลุบบลุบอยู่ทางนั้น <laughs>
ตำที่พวกนี้บอก เจ้าตำ <coughs> โอ้เป็นเฮานี่ไอตลอดเลยทึกกินลูกเพชร
น่าจะไปอยู่เต็กนะไม่ได้อยู่
โอ้ตำอยู่พี่
ตำยังตัวนั้นน่ะตำมะเพชรอีบ่น่ะก็โอ้
ตำมะเพชรคือกัน
เป็นช่องชุดเลยเนาะ
อ๋อจะโดนหักหมด
มันเฮละ
นวลตัวจะนานกว่าคือเบียร์เย็ดเบียร์เย็ด
กระมูน
นอกบ้านอยู่ปรัดนะไรตีปรัดนะ
ผู้สาวผู้สาวทั้งเบิดเลยนี่เนาะกระมูนแยะเลยเนาะ
แม่
ชื่อในไรแต่ละคนนี่ชื่อในไรเจ้า เจ้าก่อนชื่อในไร
อ่า
ฮะ
ชื่อตา
ชื่อตา เจ้าได้ใช่ เอาชื่อผู้อื่นมาบอกได้ชื่อเจ้าของมาบอก
ลอยเดินมานะ
สาวตานี่
อืมนวลเออนวลนวลรู้จักแล้ว
สาวนวล
อันนี้ตานั่นนวลผู้นี้ได้ใช่ ผู้นั้นนะทางหลังเจ้านะ
เดือน
สาวเดือน
เดียน
อันนี้ล่าตึง
ทางผู้นี้ใช่ ตำดูช้างนะแบกยังฉันแหละเจ้าบ่ตำแล้วค่อยตำมะ
อ้าวตำไหม ตำเป็นอยู่บ่
เบน
ตาม
ฮะตำลองเบิ่งก่อน
ไป
อ้วน
ช่วยกัน
เธอเคยตะโอ้ยตำ
สองคนเฮา
เบร
เป็นเคยบ้านนี้ได้แล้วคอยได้ตำแก้วนี้ได้เจ้าลงก่อน
โอ้โอ้ โอ้คือเลยคือกันเลยคือกันเลย ว่าคือกันเลยว่ะ
เอา
นี่ก็
เอาในกี้เจ้าลงก่อนเดี๋ยวเขาลงตำหลัง ห่านโอ้
แห้งๆแล้วแม่
มันมัน
เออ
อย่ามันเฮ
คือคอยต่ำแท้
ช่องเบิ่งนะคน
โอ้ยตามมันไปแรกดอก
โอ้บัด บัดเพิ่นต่ำจะเฮเนาะ
มันจะเฮแล้ว
เขาเจ้าต่ำมันเนียนเลย
นาน
ตามมันไกลๆคนน่ะไปจริงเลยนะตามน่ะตำ
เห็นบ่ ฮะ
แน่แน่สะต่ำสะแล้วแน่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 
นี่จะบอก
เออ ยิงก็ตาม
ก้นบ่ติงก็บ่ได้ได้เขาบอกให้ก้นติง
เออมันต้องแนวนี้
มันต้องมันต้องติง
แนวนี้
เออ
อ่า
มันต้องติง
มันต้องโยะเฮาพร้อมได้
โอ้ถ้ามันมันผู้ดีเลยเด้ช่วงมันได้
เจ้าไปร้านยนหน้าก็ได้นะ มันชุงจำได้มันก็ต้อง เอะก้นมันต้อง
เออ
เอะอ่อน
มันต้องเออมันต้องเฮ็ดแนวอ่อนนำ
เนี่ยนะบ่โอ้มันได้จังหวะได้
เอาอะไรป้าเตียวลายช่างนอนเป็นหน้ารูปิงกมุยแก
เอาเอาให้พระเจ้าตำเขาฟ้าวได้
เอา
อันเด้
ไม่ตั้งกัน
เอา
ไปอยู่นี่นะ
เบิ้งเขาอยู่นะผม
อย่าเออนะมาบุกใหม่ละ บุกปูบุกปู
บงปูดจองเนาะ บงปูดแหละ
เบิ้งเขาโยเฮาเขาย้อน
โอ้เจ้านี่ แดงทั้งชุดเลยเจ้าเนาะ
บ่โยบ่ย้อนนี่มันบ่ได้เฮาสูตร
ชาวตา คนงาม
จูดแต่ธรรมดา
เจ้าน้อยไปเย็นเหล้าบ่เจ้าบ่ เจ้านี่บ่เย็นเหล้าบ่ อะไร
โย่อย่าดึงแล้วไรเส้นตาเอง
บ่เป็นหยังนอกตาคอย
นี่อยู่บางนี่ทำไมเนี่ยอยู่บางนี่
อยู่บางนี้แหละได้คือกันบางนี้ก็
ลมมันพัด เบิ่งถึงตาพ่อ
เอ็มไอเอ็มไอไอเออดังเคยดังกยาเด้อดังดุงตังวีลเนาะให้ปอด ปอรมตุกมวยเด้อแต่ว่าโอนยะได้เบอร์ตะฮีอันเด้อดุอันเด้อ
ประกาศให้คนมาโฮมนั่นนะบ่
โดย
โอ้ โอ้มาเข้าเชนี่เนาะ น้ำตัวนี้เอามาใช้น้ำตัวนี้นะ เด้อไหน
น้ำเจน้ำลิ้น
โอ้น้ำเต็มน้ำลิ้นพุ่นเนาะปล่อยมานี่เลย ถึงที่เลยนะทุกคน บรรดาสาวๆมาแรงนี่เย็นเหล้าแล่นนี่ได้ <laughs> ขอกินเด้อเหล้าจอกๆเด้อ มันเย็นเหล้าเย็นในคอยพร้อมเด้อ ได้บ่ อยู่จนแจ้งเลยแต่ละคนนี่เนาะจนมื้ออื่นผู้บอกงานนี่บ่
นอนไปเลย
มื้ออื่นเช้าพุ่นบ่จังแล้วบ่ฮอนมื้ออื่นบ่ โอ้ จนแจ้ง ไอ้น้องแขกแต่ละคนอยู่จนแจ้งเลยทุกคน
น้ำมือ
อืม เข้า
เขาเดากิ๊กเอ้ยกันไหนตะหมอ หนอมันมาเละนั่ง
ได้ยังได้ฮะน่ะ มีชิ้นได้ทุกคนเลย มีชิ้นมีข้าวสาร โอ้ข้าวสารหลายโลได้ นี่ <laughs> โอ้และขึ้นช่วยอยู่เพิ่มแล้วทุกคน โอ้ไม่ยังอยู่เอวเจ้าน่ะยา ยาชูบ <laughs> มีเหล้านำบ่ โอ้เหล้าสองแก้วเด้นะ คนมีเหล้าสองแก้วพูน น่ะเจ้าของเฮือนเดี๋ยวมาฮับเด้
เออเดี๋ยวไปจนต่อปีบรันนี่เออแล้วยาย
จำบอกแล้วเนาะทางนั้นเนาะ กองมีจังหน่วยนี่ สามหน่วย <laughs> มีกองสามหน่วย
เอาเด้อสนุกมาเด้อ
โอ้กองหน่วยนี้ใหญ่จะทุ่มกว่าหมู่นั่นหน่วยนี้นะ ตุ่มตุ่มตุ่มแล้วเลยเข่งแล้วเรียบร้อยเนาะเข่งแล้วบ่นี่
เข่งบ่ได้เข่งปานใดเลย
อืม ไผสิเป็นผู้ตีนี่
พุทธวานนั่นแหละตี
เออเปลี่ยนกันตีเนาะ
เขาอันเขาไป
เออ เปิดตู้บ่งานนี้ได้เปิดตู้บ่หรือว่ามีแต่ตีกลองนี้
บ่ได้ประตูได้
โอ้ แบบประเพณีแบบดั้งเดิมเลยเนาะ โอ้ เอาทุกคนติดตามเบิ่งนำกันว่าประเพณีของคนชนเผ่านี่ชนเผ่ายังไงพออยู่นี่นะ
ฮะ
ชนเผ่ายังนี่
จะพับมังกร
มังกองนี่เนาะ
เผ่ามังกร
โอ้เป็นเผ่ามังกองนะทุกคน เว้าในเบื้องต้นเว้าในเบื้องต้นว่าเป็นเผ่าตะโอ้ยเข้าไปใช่จ้ะพุ่นน่ะ เข้าไปใช่ โอ้ โอ้ไปห้องเอาผีดวงวิญญาณนะผู้ล้มหายตายจากแต่จากเมื่อก่อนนะทุกคน นี่จะไปห้องเอาดวงวิญญาณตัวนั้น ไปแล้วนี่ เอาไปเบิ่งนำก่อนว่าเพิ่นไปเอาอยู่ในไฉนะ ทางยิ่งทางชายเพิ่นก็จะไปแล้วบัดนี้ไร
ป่าที่ดงเนาะ ป่าที่ดงที่ผู้ลงรักแต่ดังแต่เดิมเนาะ
หมดทุกคนก็จะมาร่วมตัวอยู่นี่แหละ อันนี้เป็นการไปเอิ้นเอา ดวงวิญญาณของผู้ล้มหายตายจากเมื่อก่อนแล้วทุกคน จะไปเอาเข้าพิธีหัน เพราะว่าแจ้งให้ดวงวิญญาณว่าผู้ ล่วงลับไปเมื่อก่อนนะให้ห้ามหูนำกันนะ
อะไรฟาดไม่เคยเวียดนะ บาดไกลตั้งกราปูนใจปูนใจกราก็เจ็ดจังเลยอะไรๆเลยป่ะ
จิงเงินได้จิงเงินได้เคยจิงเงินได้ตะมาเอา เราเราไว้เอา
ห้องเคยเนาะ
เออมาแล้วเตาเจอเฮ้ ก็รอเฮ้เตาเจอ
<laughs>
ไอ้นี่ โอเคเด้อโอเคเด้อ
ยังบ่ทันได้ฮอดยามยังบ่ทันได้ฮอดยามจับแก้วเหล้าเนาะ
ให้เอา
<laughs> จากน้อยนี่เริ่มพิธีนี่ก็จับแก้วลูกพุละแก้วและแก้วเหล้านี่ดีๆๆทุกคนนี่ ฮอดยามจับแก้วเหล้าแล้ว ขอกินได้เด้อเหล้าจังหน่อยเด้อ <laughs> เอาทุกคนได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเบิ่งนี่ ทุกคนจังน้อยนี่ ของตัวนี้ จะตีนี่ ของนี่มีอันนึงบ่อันเดียวนี่บ่
แม่น
กองชามน้อยเนาะ อ๋อ
มาค่อยอยู่
เคยไหม เคยเก่าเคยไหมมาอยู่นี่
เคยบอกกินเหล้านั่นน่ะ
เคยแล้วนี่คนนี้
อ๋อ
อ๋อเคยทั้งหมดนี่ เอาพี่เก่าเลยบ่คุดคนเอาพี่เก่าเลย
แล้วบ่อยเพราะผู้ชี้จำนั่นนี่จะเจ้าของเฮือนบ่จำนั่นว่าเอาหมอบ่หมอมาจำบ่เราผู้จำนะพูด
เจ้าของเฮือนไอ้น้องเลยเจ้าของเฮือนเป็นจำค่อยๆเป็นครับ
คิดว่าหาหมอมาแต่บ่อื่นบ่เนาะ
บ่บ่แม่น ตั้งมาบ่ได้ได้เฮ็ดของเฮาเลยเพราะว่าเรากินประเพณีเฮาถือได้นับถือได้
เฮือนเฮาก็ต้องเฮาเฮ็ดเองเนาะ
แม่น
อ๋อ
เปรอันน่ะจาอันน่ะ
ตัวนี้นะแม่นยังชาตัวนี้นะ บ่ ตัวนี้นะแม่นยังอันนี้เฮ็ดยังอันนี้นะ
ไทยวัน
อันนี้
วันยังเป็นคน
โอ้
ไทยขวัญ ไทยขวัญ
อืมแบบให้คนแบบ
หมายคนผู้ยังนะไว้
เออ
ยัง
ให้เอาคน คนที่ยังกับคนที่ผู้เสียแล้ว
เด้อบังเด้อ
ว่าให้พี่ฮู้เนาะว่าเออผู้นี้ยังอยู่บ่ให้เอา เอาแต่ผู้ตายฮั่น
จำเด้อ
ไอ้เอาคนนั้นไปดิ
อยู่นำกันก็จำนำกันในฮีเฮาเลยใครมาก็ยินหมดทุกคนฮี มา โอ้ฝ่ายแล้วอ้าวกินกระดูกอ้าวกินเลย
เวลาการเย็นเหล้าของเจ้านี่ เวลาการเย็นเหล้าของเจ้านี่เจ้าจะบ่จับจอกเหล้านะทุกคนก็มีแต่ใช้จานนี้มีหยังตัวนี้นะ ใบผู้
ใบผู้
โอ้แล้วมีหยังอีกอันนี้นะ
ยา
เอ่อยาชูบแช่ โอ้ เอาทุกคนมานี่ก็เฮ็ดตามฮีตตามพ้องของเพิ่น
ไปตรงนั้นหน่อยแก
ลองงูนปิ้งเลยมาให้ปิ้งมาเต้เลยเจ้าแซ่บเลย
หมายไว้เคยกันเนาะเอาแค่มัดไว้
มาตุกนะค่อย
อืม
cáiประเภทไปมันน้ำเปรนึงหน่อยวะพาบาคือ
เคยแล้วทุกคนงานนี่ก็บ่ได้อยู่แล้ว มีเคยเก่าเคยใหม่นะ
เอาไอ้รับขนมมึงอย่าเชกกินนี่
เฮ็ดทางนี้ประกาศตลอดเอา
เอาชอบเหรอ
บ่ทันมีกองบ่บ่ทันนี่บ่ทันได้เอากองมาตีเนาะตีแต่ตีแต่ของตัวนั้นเนาะ
เอากอง
เอาเมื่อนี่ก็ตี
อืม
จารวมพวก
เตะไทยติ้วกันเลย
ด้วยละ
ชาวเย็นเล่าทุกคนเอา
เย็นเต็มจอก
มักเลยของมัก มักผู้เย็นเล่าได้ มักผู้เย็นเราพอแล้ว
สาวแก้มแดง
ครับ ขอบใจขอบใจเด้อ
เอาโยกเตาโยกโยกเตานะเยอะเยอะเตี้ยวค่อยเตี้ยวโยกอ่าขั้นตอนขั้นตอนอันมืดได้อันอันมืดได้อัน
เสียงดังๆเสียงดังๆ
เอา โดดโดnhẹ nó là bạn là hay bị rukiเลย
ได้แล้วโอ้
ผสมผ่านบ่มีแต่ว่า ขึ้นไปเขาเจ้ากินเลยเห็นบ่
เออเออมาเที่ยวเออได้เออได้เขาหายได้ เออ
เนี่ยป้อนน้อยป้อนน้อยใช่ ป้อนน้อย
เอาทุกคนก็ได้เวลาแล้วบัดนี้ก็ตอนนี้เพิ่นจะเอา คอนผีลงมาแต่เฮือนนะ ลงมาใช้ลงมาใช้อยู่ในหีบนี่แหละ ก็คือว่าเราคนต้องขออนุญาตบัดคำ จุดบ่ได้มีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงนะเพราะเพียงแต่อยากชื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า ฮีตของประเพณีวัฒนธรรมของ ชนเผ่ามังกร บ่แม่นได้ชนเผ่าโตคือเว้าในเบื้องต้นทุกคนเป็นชนเผ่ามังกร ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นนะว่าวัฒนธรรมเนาะฮีตของประเพณีที่แตกต่างนะทุกคน เอาไปหลายบอนก็จะเห็นหลายบ้าน <laughs> อันนี้แหละ จะแตกต่างกับคนลาวชาวผู้ไทยของเฮานะชาวพุทธของเฮาจะเฮ็ดไปแบบอีกแบบนึง อันนี้จะเป็นไม้สำหรับตีกลองเนี่ยทุกคนนี่ <laughs> ไม้เป็นเครือนะนี่นะ เจ้าชาวบ้านจะเอามาแต่ป้าพอเลยผม เป็นเครือเอามาหลายเพื่อนะทุกคนนะ เพื่อมันแตกตกเหี่ยเสียหายผู้ตีแล้วก็ทิ่ม ก็จะเก็บใช้ผู้แล้วไปตีกลองผู้แล้ว <laughs> มันขึ้นจุดแจ้งแล้วมันนี่เนาะ จนฮอดเวลามื้ออื่นจากโมงไปชงชการ
หนึ่งโมง
โอ้เวลาสิบสามโมงของมื้ออื่นนี่เนาะ อ่า มาสิบสามโมงของมื้อนี้ทุกคนสิบสามโมงสิบสามโมงของมื้อถัดไปอีกได้ ข้าวสารตัวนี้ก็เจ้าก็เจ้ากำเอาไผ่กำเหล้าเจ้านั่นก็ว่านเลยเนาะ ว่านเลยเริ่มตีกลองเลยแม่นบอกเรา
อะไรเนาะ อารุยานี่เราทำยากันมา
เจ้านั่นละว่านเข้าเนี่ยเริ่มตีกลองเลยเนาะ
อารุยาเนี่ยเรียตาดนาตาปุ๊บ เอาหน้าก็ชอบ
รูปบัวเลย ก็ไปดูหน้าหน้าใหม่แล้วก็
ลูกก็ลอยอยู่ทุกคน เบิ่งนี่ผู้สาวนี่ จอกเราเนาะอุ้มจอกอุ้มแก้วเราอยู่จากกันเนาะ
nó lo tập coi nó lo mu cái cắt mu cái nó ở nó
โอ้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  เขายังสิกลับขึ้นนี่ได้นี่ได้
ฮะ
ยังสิกลับขึ้นนี่ได้กลับขึ้นนี่นี่
กลับขึ้นบ่เนี่ย
เออ จังหวะตีก็จะแตกต่างได้ป่ะนี่
ฮะ
เดี๋ยวจังหวะตีก็แตกต่างกันกับบางทีนี่
อ๋อตีจังหวะตั้ง
เออ
อ๋อตีแม่ประเภทนี้เดิมๆเลยป่ะนี่
จะกลับขึ้น จากกัน ต้องตีไปในจนมดมือมดคืนเลยทุกคนจนฮอดมือช่วงชการบ่ได้ในจังเช่าเนี่ย เช่าแล้วก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเข้านะเมื่อยตีแล้วก็เปลี่ยนกัน ดังคักมือนี่เนาะ มาประสบพบพอทุกคนก็กินทานน้ำเพิ่นแสนหนึงทีมงานเฮาก็ เออ เห็นหยังเพิ่นเชียงให้บ่นั่นน่ะได้บ่ ได้ได้พายเราจองหนึงเนาะ ไปแล้วได้บาทบาทเดียวเลยได้บาทเดียวเลยบาทเดียวเลย เออเอา
แม่นคอย
ไปก็ไปดี
จะได้ แม่นดอก
เออแม่น
เออมันนั่นแล้วนั่นก็ค่อยเอาฮะ
ฮีดเฮาดิ เออ ละบ่ได้เรื่องคนประเพณี จนเปียกเนาะ จนเปียกเนาะอาบน้ำบ่
เมื่อพออาบน้ำ
โอ้
น้ำเหือมันไหล ไม่ไม่ยังยังต้องอาบน้ำกับพี่
เออ เออเออเออ